สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะกลับมาพบกันกับเอิญนะคะคัดรถสวยย่านมีนบุรีอยู่กับเอิญนะคะ ที่ช่องเอิญ Used Car วันนี้เอิญจะพาทุกคนมาดูรถเข้าใหม่เป็นคันนี้เลยนะคะ Ford Ecosport นะคะ เป็นเครื่อง 1.5 นั่นเองนะ ได้รถคันนี้ไปใช้งานนะคะ เป็นรถแฮชแบ็ก5ประตูนะคะ 1.5 ไทเทเนียมนะคะ ตัวพาร์ทด้วยสำหรับลูกค้าที่กำลังมองหาไว้ใช้งานอยู่นะคะ ต้องแนะนำเลยสำหรับรุ่นนี้สเปคนี้นะ ก่อนรับชมนะคะ เอิญต้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เอิญด้วยนะ เดี๋ยวเอิญจะพามาดูตัวรถนะคะ ของคันนี้รอบคันกันเลย สำหรับคันนี้นะคะมาพร้อมไฟคู่หน้าเป็นแบบ multi-reflector นะคะ โลโก้ของตัว Ford อยู่ตรงกลางแบบนี้เลย ในส่วนของไฟคู่หน้าไม่แตกไม่ชำรุดไม่เหลืองเลยนะคะ พร้อมไฟตัดหมอกคู่หน้าก็มีมาให้เรียบร้อยเช่นเดียวกัน กันชนด้านหน้านะคะของคันนี้ก็จะมีติดในส่วนของโครเมียมมาให้พร้อมกับตัวเป็นรังผึ้งนั่นเองนะคะ ช่วยระบายอากาศได้ดีมากๆ มีสเกิร์ตหน้าสเกิร์ตข้างมาให้ด้วยนะคะสำหรับตัวรถคันนี้นะ ถัดมาเลยเรามาดูในส่วนของตัวแม็กคันนี้กันบ้างนะคะ คันนี้นะคะมาพร้อมกับตัวแม็กนะคะ ที่ถือว่าสวยกริบเลยนะ ไม่มีร่องรอยของการเกยฟุตบาทเลยนะคะแม็กขอบ 16 นะคะ พร้อมหัวน็อต4รูพร้อมกับยางที่จะได้ของคันนี้เป็นยาง Bridgestone ด้วย คันนี้ได้ยาง Bridgestone ไปใช้งานนะคะ ถัดมาด้านบนนะคะ คันนี้ก็จะมาพร้อมกับตัวไฟเลี้ยวกระจกมองข้าง ติดฟิล์มมาให้เรียบร้อยรอบคัน คิ้วนะคะ ก็ติดของแท้มาให้รอบคันเช่นเดียวกัน มันจะเป็นตัวกิ๊บหนีบนั่นเองนะคะ นี่ ที่ปิดเปิดประตูรถมีเซ็นทรัลล็อกรถปลดล็อกมาให้ด้วยนะคะ ถัดมาเรามาดูด้านท้ายกันบ้าง ด้านหลังตัวรถนะคะเขาก็จะมาพร้อมกับโลโก้นะคะของไทเทเนียมนะคะ แล้วก็ไฟท้ายด้านหลังเป็นแบบหลอดไส้ฮาโลเจน มีในส่วนของตัวที่ปัดน้ำฝนด้านท้ายนะคะ โลโก้อยู่ครบทุกจุดเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นตัวสปอร์ตนะคะ หรือว่าเซ็นเซอร์ช่วยในการถอยทั้งหมด 4 จุดของตัวรถแบบนี้เลย มีไฟเบรกดวงที่ 3 มาให้เรียบร้อยเช่นเดียวกันนะคะ บอกเลยว่าสวยจริงนะคะสำหรับตัวรถคันนี้นั่นเอง นี่ สำหรับคันนี้นะคะเขาก็จะเปิดด้านข้างแบบนี้เลย เปิดประตูด้านข้างแบบนี้เลยนะคะ ถัดมานะคะ เรามาดูโครงสร้างด้านท้ายกันดีกว่าน็อตเดิมไม่มีรอยไขไม่มีรอยถอดนะคะ เม็ดอาร์คนะคะ ก็ยังอยู่ครบแบบนี้เลย สีภายในตัวรถเสมอกันนะคะ ให้เห็นเลยนะว่ารถคันนี้ไม่เคยโดนท้ายมาแน่นอนนะคะนี่ ด้านหลังของคันนี้นะคะ ก็จะมาพร้อมกับพื้นที่ด้านในที่ถือว่า กว้างมากๆด้วยนะคะ พร้อมกับตัวนี้ด้วยนะคะ ที่เอาไว้ออกปิกนิกได้หรือว่าเอาไว้วางของนะคะ เพิ่มเติมก็ได้เช่นเดียวกัน นี่ ด้านในนะคะกว้างๆแบบนี้เลย สวยมากมีผ้ายางปูมาให้เรียบร้อยเลยนะคะสำหรับตัวรถผ้ายางไม่ช้ำเลยนะ ภายในตัวรถนะคะ เดี๋ยวจะพาทุกคนไปดูกันนะคะ แต่ก่อนอื่นต้องบอกก่อนว่ารายละเอียดของคันนี้ถือว่าสวยมากๆ แล้วก็ดูดีมากๆเลย นี่ แดน ได้รถสีส้มปี 2014 ไปใช้งานเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ราคาตั้งขายอยู่ที่ 325,000 บาทเท่านั้นนะคะ 325,000 บาทเท่านั้นนะคะ เริ่มต้นที่ฟรีดาวน์สำหรับลูกค้าที่มีเครดิตดีนะ เดี๋ยวพาทุกคนนะคะ ไปดูภายในตัวรถของคันนี้กันเลยค่ะ พามาชมนะคะ ฝั่งคนนั่งด้านซ้ายกันนะคะ ด้านหน้าด้วย ภายในของคันนี้นะคะ ได้เบาะนะคะ เป็นทรงสปอร์ตสีดำตัดตะเข็บด้ายสีแดงแบบนี้เลย ได้รถเกียร์ออโต้ไปใช้งานนะคะ พร้อมกับคอนโซลด้านบนที่ไม่มีคราบกาวด้วย นี่รายละเอียดของคันนี้นะคะ เป็น Engine Start เรียบร้อยนะคะ พวงมาลัยเป็น multifunction หนึ่งฝั่ง สามารถรับสายวางสายเชื่อมต่อบลูทูธก็ได้เช่นเดียวกัน ด้านในของคันนี้นะคะ มาพร้อมกับเพดานด้านบนที่เขามีตัวเปิดนะคะ ด้านบนแบบนี้เลย นี่ ตัวนี้นะคะก็มีสลูปมาให้ด้วยนะคะ พร้อมกับตัวนี้นะคะ ที่เขาสามารถเปิดได้นะ นี่เลย ควบคุมนะคะ แล้วก็มีไฟส่องแผนที่ด้านบน เพดานด้านบนไม่มีอักขระใดๆนะคะ มีที่บังแดดมาให้เรียบร้อย พร้อมกระจกนะคะ ก็มีมาให้เช่นเดียวกัน ภายในนะคะ ดูดีกว้างมากเลยนะคะสำหรับคันนี้ นี่ ดูดีมาก ได้แอร์ปรับออโต้ไปใช้งานด้วยนะคะ ต้องบอกก่อนว่าคันนี้เลขไมล์อยู่ประมาณ 80,000 ต้นๆเท่านั้นเองนะคะ คันนี้ไมล์อยู่ประมาณ 80,000 ต้นๆเท่านั้นนะคะ ช่องเก็บสัมภาระด้านหน้าก็มีมาให้เช่นเดียวกัน ตัวแอร์นะคะเขาก็ ควบคุมนะคะแบบนี้ได้เลย เลื่อนซ้ายเลื่อนขวานะคะ หรือว่า ปิดนะคะ นี่ก็จะปิดแบบนี้เลย ถ้าเปิดก็เปิดอย่างนี้ได้เลยนะคะ ดูดีมาก ด้านบนพื้นที่ดูดีมากๆเลยเดี๋ยวพาไปดูนะคะ ฝั่งของด้านหลังกันบ้างดีกว่าค่ะ สำหรับด้านหลังตัวรถนะคะ ก็บอกเลยว่า กว้างมากนั่งสบายด้วยนะคะ เป็นรถเก๋งนะคะแฮชแบ็ก5ประตูได้รถ นั่งได้ประมาณ 5 ที่นั่งนะคะ หรือว่า 4 ที่นั่งถึง 5 ที่นั่งนะคะ พร้อมกับกระเป๋าจิงโจ้ด้านท้ายมีมาให้ทั้งสองฝั่งเลยนะคะ ตัวเบาะไม่ชำรุดเลยไม่บุบไม่บิดเบี้ยวนะคะ ที่สำคัญคันนี้นะคะ รับประกันให้กับคุณลูกค้าหลังการขายด้วยนะคะ รับประกันโครงสร้าง พร้อมกับตัวรับประกันนะคะ หลังการขายให้อีก 90 วันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นระบบแอร์ระบบไฟเครื่องยนต์เกียร์นะคะ ก็ดูแลให้กับคุณลูกค้าอีก 90 วันนะคะ ระยะ 3 เดือนนับวันที่ล้อหมุนนั่นเอง สนใจคันนี้นะคะ สอบถามรายละเอียดกับเอิญได้ผ่านเบอร์โทร 097-169-3884 ได้เลยนะคะ เดี๋ยวพาทุกคนไปดูห้องเครื่องของคันนี้กันเลยค่ะ พาทุกคนนะคะมาดูห้องเครื่องกันเลยสำหรับคันนี้นะคะ ได้ห้องเครื่องเป็นแบบเครื่อง 1,500 นั่นเอง สมรรถนะในการวิ่งนะคะ บอกเลยว่าขับเคลื่อนนะคะประหยัดน้ำมันแน่นอน แล้วก็ตัวเครื่องเป็นเครื่องเดิมๆแบบนี้เลย นี่ ให้เห็นกันเลยนะคะ โครงสร้างด้านหน้าเดิมๆน็อตเดิมไม่มีรอยไขไม่มีรอยถอดนะคะ สติกเกอร์ก็ยังอยู่นะคะ พร้อมกับตัวรายละเอียดที่แก้มตัวรถ หัวน็อตไม่มีรอยไขนะคะ ไม่มีรอยถอดด้านบนนะคะ ก็อาจจะมีเก็บในส่วนของตัวรายละเอียดของตัวสีนะคะ นี่ แล้วก็มาพร้อมกับตัวแผ่นกันความร้อนนะคะ สติกเกอร์อยู่ครบแบบนี้เลยนะ พร้อมกับโลโก้สลักนะคะ แบบนี้เลยนะ ก็ยังอยู่ครบนะคะ นี่ สติกเกอร์อยู่ครบแบบนี้เลย รายละเอียดนะคะของตัวรถ สภาพคันนี้ถือว่าสวยมากนะคะ ได้ไปนะคะก็ใช้ได้ยาวๆเลยนะคะ เป็นรุ่นที่หายากแล้วก็เป็นรุ่นที่น่าเล่นด้วยนะคะสำหรับตัว Ford คันนี้เลย สำหรับคันนี้นะคะ ลูกค้าที่สนใจอยู่นะคะ รุ่นนี้สเปคนี้มีคันเดียวเท่านั้นนะคะ เป็นเครื่อง1,500เบนซินนั่นเองนะคะ ราคา 325,000 บาทเท่านั้น ค่างวดอยู่ประมาณ 6,000 นะคะ เริ่มต้นที่ฟรีดาวน์ได้เลยสำหรับลูกค้าที่มีเครดิตนะคะ ตัวรถคันนี้สวยเดิมทั้งคันแน่นอนนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ เอิญต้องฝากลูกค้ากดไลค์กดแชร์กดติดตามพี่เอิญด้วยนะ เอิญจะมารีวิวรถให้กับลูกค้าได้รับชมอีกไว้เจอกันคลิปถัดไปสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ